เอาคอมแพคเนโคแมนซี่
เดี๋ยวคอมแพคดิโคแมนซี่ เอาแล้วอ่ะ <laughs> จูจูจู come for me
ครบเลยครับ มีมีบูเซอร์ เอ ดี ซี แล้วก็เมดนะ
กูบูเซอร์ไอ้เหี้ยคนนี้กูยังตายเลยว่าตายเลย
ก็ไม่รู้เห็นถือขวานเนี่ย
มันรูปร่างตอนปกติมันคือเลเปียด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้มันถืออะไรสองอย่างไว้ในมือเกิดตาย
ปิดเอสตี
ถ้าเอาเกินสติเดี๋ยวไอ้
มึงมี Nightmare Claw ไว้
โห
มีมันอันเดียวมัน
ฝันร้ายเลยอะ
มีแค่เดียวมัน
เออขอได้อันหนึ่งฮะ
ไม่มีอะไรมีแต่เวทดีมคอยอะ
มันทำไมทำไมมึงพูดขอทุกอย่างเหมือนกูมีทุกอย่างเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ตีทุกอย่างอะ
ก็มึงมีทุกอย่างฮะ
ใส่ในกล่องมัน
ก็มึงก็มึงมีทุกอย่างไง
ที่ซอมบี้มันขุดหินขุดดินได้ด้วยไอ้เหี้ยสแกรี่ดูรู้อ่ะนะ
เอาอีก
Scary Monster
เฮ้ยคุยเสร็จแล้วนะ เป็นตัวเฮียเลยไอ้อุ้มไอ้อุ้มของมึงปะเนี่ย
ไอ้ไอ้โอ้
ปีศาจร้ายจากขุมนรก
อะไรลูกของฉัน
ของมึงปะเนี่ย
ปีศาจร้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จากขุมนรกพันปี
กูเลยยิงมึงนะ ใช่เหรอ
ปีศาจ
โอ้
ไลฟ์สตีลเลอร์โอ้โห
ปีศาจร้ายจากขุมนรกพันป
กูไปตายีจริงๆเลย
เกิดเหี้ย
ปีศาจละ จากขุมนรกพันปี
ตัวเหี้ยตัวใหญ่ๆเลยอะตอนแรกนึกว่าของอุ้มไหม
กูก็เหี้ยแล้ว
กูนึกว่าแบบที่มึงพูดถึงโมโหรากาคือตัวเนี้ยตอนแรกไอ้เหี้ย
ปีศาจจากก้นบึ้งของนรก
ไอ้มาอาหารเอ้ยมึงมาที่ห้องเชฟดิอาหารเบียร์โอ้ย
มันทะลักออกมาจากตัวเพื่อนกูเลยนะ
โอ้
โอ้พระเจ้าช่วยฮะ เป็นลูกของฉัน
มหาขุมนรกอินเฟอร์โนดันเต้
โห
โอ้โห ตายไปแล้ววะ
บอสเลยอะ
ดันเต้อินเฟอร์โน
ไม่ใช่ศพศพกู โอ้ ไปก็
ว่าเราโดนอะไรตีวะ
โอ้ไม่นะ
หนอนหนอน นอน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 นี่เนาะ ปีศาจถูกจอมจำจากขุมนรกหกโลกัน ตกอยู่ไหนเนี่ยนี่
โอ้โอ้โอ้ตายจริงแล้วกู โอ้โอ้โอ้ เอ้ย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 เอาเลย เอาละ พี่สาวคุณโลกกูเป็นไงบ้างวะ
กูขอส่งมึงกลับไปอยู่ในจุดที่มึงสมควรอยู่ โอ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่า
ชื่อชื่อใครเซ็นนะ
ทำไม ทำไมตรง ศพตีนอนอยู่บนเตียงอย่างกับเบตตี้กำลังนอนอยู่จริงๆ
The Big Boy โอ้ยอย่าไป โอ้โอ้
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ตายกูตาย
ปีศาจร้ายจากขุมนรกหกโลกัน
เอาเข้าไป
เมื่อไหร่มันจะตาย
ไม่โคตรโหดเลย
กูให้กูเดาถ้ามันฆ่าคนได้เลือดมันจะเต็มไหม
มันเหมือนมันตีเราแล้วแบบมันเลือดหลี
เออมันชื่อมันมันชื่อ Lifestealer ไหม
เออเอาจริงๆคือถ้าสมมติเราไม่โดนมันตีน่าจะน่าจะเลือดไม่ดีนะ
เนี่ยมันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่แล้วพวกมันเสกมันขึ้นมาได้ฮะ
<laughs> นรกโลกัน
โอ้ my god
เฮ้ย กูขอส่งมึงกลับไปสู่นรกของมึง
แครี่แครี่แครี่
ในกูใครไม่ได้แล้วช่วยกูดิ
ใคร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 
มันวิ่งเร็วกว่ากูมันเป็นเฮคาริมเลย
เฮ้ยมันมีตัวเหี้ยหนึ่งมีโยริกเดินมาเหี้ย
เหี้ยเยอะแยะหมดว่าที่มัน มันวุ่นวายโอละเวงกันวะเนี่ย
ปีศาจไร้ทางเอ้ยโอ้ยตายกูตายกูตายกูนอนอยู่ที่พื้นนี่
เปิดประตูเลยเออ
หวานไป
ใครตีกูไอ้
เออหัวเพื่อนเออ
ไอ้เป็นฝันร้ายแน่ๆเลย
ไม่ใช่เพื่อนมันของจริง
ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย
โอ้มันหายไปไหนหมดแล้ววะ
โอ้ บ้านเราเลยเพื่อน
อ๋อ
โอ้โห ตีได้ปะ
ตีสิ
โอ้
แค่มันหกสิบเจ็ดอะ
เฮ้ย โอ้มันตีกูทีเดียวเลือดเต็มเลยเพื่อน หรือมันฆ่ามันตีเลือดเต็มไหมไม่รู้อะไรสักอย่างเลยแต่เลือดเต็มไหม
ไม่ เอ พี ซี จะบ้าตาหามเลย ไม่บุกไก่หรอ
แก้อะไรวะ
อะไรวะ ไก่บ้าไอ้ตัวข่วยเลยไหนสตอกเกอร์มาไงวะเนี่ย มองคุยไปเลยโอ้
นึกไม่ออกแล้วกูสู้กับมันยังไงดีอะกูท่องทุกบทเลยเมื่อกี้
แต่สู้ไง คุยไม่อยู่อยู่เลยเหี้ย
หมดหมดหมดคลังเลยอะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ คุยตีอยู่วะมึงนะ
มันตีทีเดียว มันมันตีใครสักคนทีเดียวเมื่อกี้เลือดมันขึ้นไปเจ็ดสิบห้าเลยจากห้าสิบเลย
ไปไหนวะ
ผมขอเก็บของกันถ้ากูเก็บของได้กูใครมันเรื่อยๆ อยู่หลังบ้านมันหมายถึงอยู่ข้างๆบ้านตอนนี้เดินมาหากูละ ว้า
ไม่นะ โอ้โห พลเวทไปผลกับมันด้วยเอ้ยหมาเหี้ยเนี่ย
มันตีนี่ใครเนี่ย
หมากูบอกว่าเหี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ถ้ามันกว้างเลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ยกลัวอะไรดีพระภูรัตนตรัย
เออท่องไปท่องไป
ขอส่งมึงกลับไปอยู่จุดที่มึงสมควรอยู่
โอ้
ท่องไปท่องไป
โอ้ โอ้สิงโตสิงโตอเล็กราชสีห์ลุมตีกูไอ้เหี้ย
ไม่รู้ช่วยอะไร
ท่อง
อันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้ผลว่ะคาถาที่ใช้ไม่ได้ผลเลย
ไอโยลิกนี่อะไรเนี่ยมึงเลย โอ้เสกมารัวๆเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยหัวอะไรมันปาใส่หน้ากูวะ เจ็บเลยยึดแม่ กูอะไรเนี่ยเดี๋ยวกู โอ้ยแม่งแม่งฟ้าเรียกฟ้าผ่าเลยมึง
กูก็มีลูกเหมือนกันอะ
ถ้ามันรีเลือดไม่ได้กูก็เติมไวแต่มันตายได้อะ ถ้ายิงเว้ย หมอกมาไงวะ เมตีอุ้ยตกใจนึกว่าวิ่งแต่มึงอะ
อันนี้เป็นไร
มีชุดเกราะอะไรกูบอกว่าเยอะ
ไม่มีอะ
กูไม่รู้ซ้ำบทบาทหน้าที่กูคืออะไรแต่กู
เอดีซี
<laughs> แต่กูโปรมากแล้ว
กูแม่งเหมือนไม่ใช่ bruiser กูเหมือนแบบ
อันนี้ไปก็ได้เออ
assassin ไอ้เหี้ยแม่งตีแรงอย่างเดียวอะ
แล้วมันใช้ยังไงไว้อุ้มไอ้ Charm of Strength ไหน
ก็มึงกดขี้ขวามันจะได้ strength สองมึงจะได้ strength สองหนึ่งนาทีครึ่งแต่ว่าแต่ว่าอันนั้นมันจะลด durability durability ลง
อ๋อก็คือ
อ๋อ
insane mode นะฮะ
ตื่นไม่เช้าหรอกแต่ว่า
อะไรอะไรลอยฟ้าไว้
เออ กูนอนดึกมาสองวันแล้ว
เปิดอุ้ยโคตรแหลกอะไอ้เหี้ยมึงนะเนี่ยมันมันไม่ใช่ลอยฟ้าต้นไม้อะผู้สาทองมันละ
โอ้เฮียไม่ไม่ใช่ต้นไม้เฮียผึ้งไอ้เฮีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมแต่ละคน
แหลก
ผึ้ง
มึง
ผึ้ง
มึงกำลังดูอะไรมันไม่เหมือนกันตรง
ไม่ใช่
ต้นไม้
ไหนว่ามึงอยู่ไหน
ต้นไม้
ต้นไม้ผึ้งไงต้นไม้ผึ้งไอ้เฮียมึงลองซูมไปดูดิควาย นั่นน่ะมึงลองซูมไปดูมันผึ้งอะมึงเห็นมั้ยน่ะ
เออว่ะ
ทำไมต้องด่ากันด้วย
เฮ้ยต้นไม้ไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่ต้นไม้ดูจริง
มันไม่มีความคล้ายกันเลยอะมึงแบบ
แม่ง แม่ง
มึงมึงเถียงกันได้ยังไง
แม่งคือต้นไม้ มันคือต้นไม้ผึ้งไอ้เหี้ยมึงดูดี
เออว่ะมันคือผึ้งกับต้นไม้รวม
ไอ้เหี้ยพึ่ง
ๆลองกดสิ
กันไหนอ่ะมันคือผึ้งกับต้นไม้
ต้นไม้
มันคือ
รวม
มันคือต้นไม้มันคือผึ้งไม่ใช่มันคือมันคือผึ้งไม่ใช่มันคือต้นไม้ไม่มันคือต้นไม้ผึ้ง
ไม่เครื่องบิน
เอา
แม่งรวมรวมกันเป็นหนึ่งอ่ะแล้วมันจริงๆด้วยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสุดยอดเลย
แล้วที่มึงให้มาไอ้ชาวออฟสเต็งเนี่ยใช้เสร็จแล้วมันหายปะ
มันจะลดอันนี้ไปเลยอะ
ถ้ามัน
ไอไอ durability ของของชามอ่ะ
อ๋อ
ไปหาเตียงนอนเลยกันกัน
มึงดูอะไรวะดิ
พิษแมงมุมเนี่ย
เนี่ยทุ่มแมงมิด
บุ๋มรัดดา
<laughs> เป็นที่คอนเตอร์ โอ้กางเกง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีถ้ำไอ้ถ้ำไอ้เหี้ยโอ้โห
ทำโปรดเถอะทำโปรดเพื่อนกูอะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ไม่รู้มันอะแต่มัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเอานี้นะ
แต่มันจัดมันจัดสวยมากเลย
ว้าว แร่เต็มเลยกูจะได้สร้างจักรยานใหม่อะ
มีกางเกง
มึงบอกแรกเต็มเลยกูเปิดมาแม่งเป็นหมวกไดมอนด์สองอันอะมีใครเอามีใครเอาบ้างอันนึง
มีกางเกงแรงเลย
<laughs> เอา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 ครับเอาครับเอาครับ
เอาเอาไปไปไปหยิบเลยอยู่ที่อยู่อยู่ตรงหน้ากองละอยู่ตรงหน้ากอง
เอา
เคยดีใครได้น้อง
เอาเว้ย
เคยดีใครได้น้อง
ตามตามนั้นแล้วกันนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หมวกเหล็กเปล่า ดีแม่นละ นี่มีเนี่ยปั่นใน Fire Protection นะ สี่ด้วย
อะไรวะโซ่อะไรกันไหนเดียวกันไหมฮะ
เหล็กดิ
งั้นเอาเหล็กนะ
อุ้ยโอ้โหแม่มึงเต็มเลย
อะไรวะ
มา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 ด้าไดมอนด์
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่กูตื่นเลยอะ
มาเร็ว
เมน
มามาเร็วมาเร็วมาเร็วใครอยากได้ดาไดมอนด์
มึงก็เอามา
ไดมอนด์ไอ้บ้าน
คน
ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์
คนเหนือไม่ใช่เหรอวะ คนเหนือมึงใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนอีสานไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว
อ้าว
คนเหนือเฉยเลย
โอ้ diamond sword แล้วแล้วกูถือสองมือได้ไหมอะ
ที่นี่มันน่าอยู่มากเลยด้วยสำหรับกู
เดี๋ยวกูไปเอาถือสองมือกัน
ไม่รู้อะ อ่ะมึงเอาดับเลยไปถืออีกข้างนะ โอเคมึงมีของที่ดีอยู่แล้วมึงเอาเอามาเถอะ
โอ้เยอะนะ First Village คือคือที่ผ่านมากูเจอหมู่หมู่บ้านแค่หมู่บ้านเดียวนะ
หมู่บ้านหมู่บ้านปลอมมาเลย
เร็วขึ้นอีกสตาร์เบอร์สตีกลัวมันกากแน่เลยแต่ลองดูเลย ตาเวอร์ตีม
เฮ้ยไอ้นี่กูสามารถดูพยากรณ์อากาศได้เลย
Yes weather report ไอ้บารอมิเตอร์นะ
บารอมิเตอร์วะ
นอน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 กูไม่อยากให้มันมืดแล้วโอ้โห เออจะอะไรน่าหี
บารอทำไม
No
โอ้
กูไปนอนบ้านข้างๆนะถ้ามี
You always chat safely in single player and safe code land กูจะคุยกับใครวะไอ้เหี้ย Chat safely in single player แล้วกูจะคุยกับ
จะคุยทับทำเหี้ย
มึงจะสไลด์ตามกูแล้วพี่อะไร
ดีกูผิดกูอีกทางด้วย
<laughs> สวยอะ
หอคอยอุ้ยมี waypoint เพื่อนตรงใต้ปากมังกรมี waypoint
เออว่ะเห็นอะไรเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยนี่ไม่นี่ดีกว่าไอ้หมู่บ้าน
ไม่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ waypoint อันนี้ด้วยไอ้เหี้ยแต่เป็น
เอา
ทำไมมี waypoint ตั้งตั้งอยู่ข้างกันสองอันแล้วกูไม่เข้าใจ
เอา
ไอ้เหี้ย หมู่บ้านแรกในแบ็คโคเวอร์เนี่ย
เหี้ยเนี่ยจบ
โอ้โห
arc แรกแล้วเนี่ย
เจอจบอาร์คแรกแล้ว
S R E R E L I N R R E R
มึงมึงมีเราไม่มีโต๊ะ enchant เหรอ
เดี๋ยวกู enchant ให้
ได้เลยครับขอสเปิร์มหน่อย
โอ้ย
มีทางน้ำมาเอาอ่ะ
ทำอะไรได้
เฮ้ยเจอมาลายอ่ะ
ตักน้ำไอ้เหี้ย
มาลายมาลาย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวได้พูชีเดี๋ยวได้พูชี
ดีบราย
มาร์ตี้ ก่อนหน้านี้อเล็กแค่จะอเล็กราชสีห์โดนกูปาดคอไปฮะ
เอา <laughs> กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพีเดเจอร์พีเดเจอร์มันโอ้
กู กูปรับอสูรอยู่แปดคืนเพื่อนกูโดนอะไร โดนสิงโต
เพื่อนกูไล่บนปราบอสูรยี่แปดคืนนะกูโดนกูโดนกูโดนไม่จีนจีนไอจีนจีนไอจีนไอจีนไอจีนจีนเนี่ย
โดน โดนไมเดมอสเลย
มึงนะข้างๆมันมีมันมีพีเดเจอร์บุกอะ ไม่บุกหรอกกูกูแค่ กูแค่แพ้เรื่องเขาเลย
มึงไปบุกมันเนี่ย
มึงพูดให้มันเกินจริงทำเหี้ยนะ
เออไปเลยไปเลยคิริโตะไปเลย
โอ้โห
ไปเลยสตาร์เวอร์สตรีมสตาร์เวอร์สตรีม
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยกูว่า
อ่ะอ่ะ
ว่า ว่า
อ่ะ
ว่าที่นี่แหละคือบ้านในฝันของพวกเราเว้ย
อ่ะอ่ะ
จริงเลยแล้วมึงเป็นเหี้ยแล้วไปยิน
สตาร์
น้ำเพื่อนกูไหลหมดแล้ว
แป๊บหนึ่ง หลอดหลอดเลือดบอสที่อะไรขึ้นมาวะ
เข้าอาร์คสองเลย
เอา ไม่ต้องด่ากันด้วย
บิดคุยอะไรเงี้ย
แล้วกระเป๋าใช้ไงเว้ย
สปายอะ
ไม่ที่กดเปิดยังไงไอ้สัส
กดบี
อ๋อ
<laughs> กระเป๋าใช้ยังไงสะพาย
กูก็ตอบตรงคำถามไหมครับ
เพื่อนกูสอนสิ่งที่กูสิ่งที่กูไม่รู้อะ
มันมีไอ้เนี่ย smithing ที่ทำให้แบบ
ขอบคุณกูเลยฮะ
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเนี่ย
มันมีเนี่ย smithing
เฮ้ยเหี้ยไอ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 ตัน
เออเออ ไอ
หัวเอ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  อะไรวะ
โอ้
มันโคตรดีอ่ะ
กูกูได้แต่ขวด เอ็กซ์ พี เนี่ยมาทำเหี้ยนะ
กูกูได้ diamond cutlass อะแล้วมันก็มีมันก็มีมันก็มี enchant telekinesis ไม่รู้เหมือนกันมันทำหาได้ไง
มันคือเหี้ยอะไรวะ
กูไม่รู้แล้ว
ชา telekinesis
เออ อ้าว
อ้าว power crystal เนี่ย
จะถามกูกูอยากรู้เหมือนกันนะ
กูอยากรู้ telekinesis ทำอะไรได้มันบอกว่า add acquire add acquire item directly to
โอ้รู้แล้ว ไอ้บอสบอสอยู่ไหนตามมาตามมา
player inventory เชี่ยแป๊บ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 มึง
อุ้ยมายิง laser beam ด้วย
บอกกู กูก็คิดว่าจะมีบอสอันเดียวแล้ว ไปมือมือตะลึดมือตะลึด ไปเลยหลานลูกหลานของข้า
ขอขึ้นบัลลังก์นะครับขอขึ้นบัลลังก์นะครับ
ไปเลยลูกหลานของข้า
โว้ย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 ้
เอ ย
ลอยไปไหนวะเนี่ย
ว้ายว้าย
โอ้ยขอขึ้นบัลลังก์นะครับ
เงิน regeneration โอ้ยลำแสงเหี้ยปล่อยเต็มหน้ากูเลยมึงนั่นกูเจ็บเลย
เหมือนมันจะกำลังจะมีเฟสสองไงไม่รู้เลย
แม่ แต่แม่มึงตาย
โอเค แม่งกำลังชาร์จเฟสสองอยู่แน่ๆ
โอ้จีเคมั้ง
เอาเฮ้ย
มีมือคนเดียวแล้วเพื่อน
มายิงแคตเตอร์ก่อนว่ามันค่อนข้างฉลาดเลย
เห็นด้วยเลย น่าจะเป็น master ที่เก่งพอตัวแล้ว ไม่ว่ากูจะทำอะไร
โอ้
กูไม่ตายสักที
เย้เค
ว้ายซอมบี้ โอเคได้เหี้ยอะไรไปเนี่ย
อืม เออเออเออ เฮ้ยอะไรวะ
เอา
อ้าว
เหมือนมันจะไม่ค่อยชอบกูเท่าไหร่
เอาเอาลูกกูใส่เองเลย
เอาแล้วเฮียเชื่อยึดของมันละเออยึดของหน้าบาลาดเดี๋ยวนี้
ประหลาด
<laughs> ประหลาดนะ
มันอยู่ในศพเก่าอะ มันคืออะไรวะเนี่ย
อ่ะมันอยู่เลย
เฮ้ย ไม่ไม่เอามาแล้ว
แล้วเราจะเรียกว่าเป็นตบเก่าหรือตบเก่ากูในเมื่อหน้าตาเราเหมือนกันเนี่ย
อ๋อมันให้จำบูทเหมือนกัน
อะไรดาฮูดนะ
คืออะไรวะ เอ้า
เฮ้ยโอ้โห
กูเห็นมันแบบหน้ากากที่กูได้มามันเขียนที่อะไร
ไปดีกว่า
right click เสก minion ที่อะไรสักอย่างด้วย
เอาแล้ว
อ่ะลองลองลองใส่
อ่ะลองนะ
อ้าวแป๊บนึงกูต้องเดินไปเก็บศพก่อนนะ
ลูกกูเต็มเลยนะ แล้วมึงตีกันทำไมเนี่ยเอ้า
อะไรนะไอ้ right click while holding another mask to summon minion holding another mask
อ๋ออันนี้ป่ะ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 
เวอ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
เฮีย
right click a minion to return to its mask
อาบูตามูส
แป๊บนึง กูกดไม่ได้เพื่อน
น่าเหมือนปีศาจไปแล้ว